สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ ผมจะมาเล่านะครับผมว่าผมสะสมเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมยังขาดอยู่อีกสองขนาดนะครับผม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสี่ขนาดนะครับผม ผมเรียงให้ดูเลยนะครับ มีอยู่แค่สองขนาดนะครับผม ซึ่งขาดอยู่อีกสองขนาดนะครับผม แต่ผมไม่ได้จะหาซื้อนะครับผม ส่วนมากผมจะหาตามคนเฒ่าคนแก่นะครับผมแถวบ้านนะครับ หาขอบ้างนะครับผม หรือว่า กับเพื่อนนะครับผม โดยที่หาเหรียญที่ตัวเองมีอยู่หลายเหรียญนะครับผมไปแลกเปลี่ยนบ้างนะครับผม แต่ก็ยังหาไม่ได้นะครับผม ยังไม่มีใครมีนะครับผม หรือว่ามีก็มีแค่เหรียญเดียวนะครับผม ก็เลยยังไม่มีใครที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าให้ผมมานะครับผม ที่ผมมาพูดให้ฟังวันนี้นะครับผม เผื่อเพื่อนๆที่สะสม หรือว่าอยากจะสะสมเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็จะได้รู้ว่ามีอยู่ทั้งหมดสี่ขนาดนะครับผม ก็ถ้าจะสะสมนะครับผมก็ควรที่จะหามาสะสมให้ครบทั้งสี่ขนาดนะครับผม จะได้ไม่รู้สึกว่าขาดไปนะครับผม ซึ่งผมก็ยังรู้สึกว่าขาดนะครับ ก็ขาดอยู่สองขนาดนะครับผม ก็เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับผม เป็นเหรียญเก่านะครับผม ตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าเรานะครับผม คุณพ่อคุณแม่เรานะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม ทางด้าน ส่วนทางด้านหนึ่งนะครับผม ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็ถ้าไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าเหรียญเก่ามากนะครับผม อาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่ก็อาจจะพอดูได้นะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับ นี่ครับผม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ทั้งสองด้านนะครับผม ทั้งสี่ขนาดนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันนะครับผม จะต่างกันที่ชนิดราคานะครับผมที่บอกไว้บนหน้าเหรียญนะครับผม ซึ่งเหรียญที่ผมมีอยู่นี้นะครับผมสองเหรียญนะครับผม ก็จะมีอยู่แค่เหรียญเสี้ยวนะครับผม ซึ่งเหรียญนี้นะครับผม แล้วก็เหรียญอันเฟียงนะครับผม ก็คือเหรียญนี้นะครับผม ก็จะมีอยู่สองขนาดนะครับ ส่วนอีกขนาดหนึ่งนะครับผม จะเป็นเหรียญโสรสนะครับผม ซึ่งจะมีขนาดที่เล็ก นะครับผม เล็กสุดนะครับผม ใน บรรดา สี่ขนาดนะครับผม ซึ่งก็ ซึ่งก็จะเล็ก รองลงไปนะครับผมจาก เหรียญอันเฟียงนะครับผมก็จะ ถ้าผมเรียงให้ดูก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม แต่จะเล็ก กว่าเหรียญนี้นะครับผม กว่าเหรียญอันเฟียงนะครับผม แล้วก็ผมก็ยังขาดอยู่ที่เหรียญซีกนะครับผม เหรียญซีกนี้ก็จะใหญ่นะครับผม กว่าบรรดา สี่ขนาดนะครับผม ถ้าผมเรียงให้ดูก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม ซึ่งก็จะใหญ่กว่าเหรียญเสี้ยวนะครับผม ก็คือจะเป็นเหรียญซีกนะครับผม ถ้ามีอยู่สี่ขนาดนะครับผม ถ้าผมเรียงให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ ซีกนะครับผม จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งใหญ่กว่าเพื่อนนะครับผม แล้วก็เหรียญเสี้ยวนะครับผม เหรียญอันเฟียง แล้วก็เหรียญโซรสจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม ซึ่งจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับผม ก็ถ้าท่านใดนะครับผมที่สะสมเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับผม ถ้ายังไม่ครบก็ ควรที่จะหามาสะสมให้ครบนะครับ เพื่อจะ ไม่ขาดนะครับผมทั้งสี่ขนาดนะครับผม ซึ่งผมก็ยังขาดนะครับผมผมก็จะตามหาต่อไปนะครับ